เจริญสุข สวัสดีท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกๆท่าน กับผมอาตมาพระ Narin J. โชติปาโล นิสิตระดับปริญญาโท สาขาการจัดการเชิงพุทธ รุ่นที่ 14 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้จะขอโอกาสนำเสนอการปฏิบัติธรรมด้วยการนั่งสมาธินะในรูปแบบของการฝึกสติปัฏฐาน 4 ตามแนวทางการสอนของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม วัดมะวัน จังหวัดสิงห์บุรี โดยคลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของงานในรายวิชากรรมฐานของนิสิตการจัดการเชิงพุทธรุ่นที่ 14 สำหรับวันนี้จะขออนุญาตสาธิตการนั่งสมาธิ ซึ่งการนั่งสมาธินะจะมีด้วยกันอยู่ 3 วิธีนะ มาดูวิธีที่ 1 เรียกว่าการนั่งสมาธิชั้นเดียวนะเดี๋ยวขออนุญาตนะสาธิต <coughs> นะโดยการนั่งนะสมาธิชั้นเดียวนะจะเป็นท่าที่นั่งง่ายที่สุดนะวิธีการนั่งนะก็คือเท้าทั้งสองข้างนะจะวางขนานกับพื้นเลยนะวิธีนั่งสมาธิชั้นเดียวจะรูปแบบจะง่ายๆ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพขาเข่า หรือผู้ที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะวิธีที่2นะการนั่งสมาธิ2ชั้นนะซึ่งเป็นแบบนิยมสากลทั่วไปนะวิธีการนะก็คือเท้าข้างนี้นะข้างขวายกขึ้นมานะทับเท้าข้างซ้ายเช่นนี้นะนี่คือนั่งสมาธิ2ชั้นนะต่อไปวิธีการนั่งสมาธิวิธีที่3คือนั่งสมาธิเขาเรียกว่าขัดเพชร เป็นการนั่งสมาธิที่ถือว่ายากที่สุดในบรรดา3ท่านี้นะวิธีการนั่งนะต้องเหยียดเท้านะขออนุญาตต้องเหยียดเท้าไปข้างหน้าก่อนนะหลังจากนั้นนะจะค่อยๆยกเท้านะข้างซ้ายขึ้นก่อนนะโดยยกขึ้นนะแบบนี้นะแล้วต่อมาเท้าข้างขวานะค่อยๆยกนะท่านี้จะเหมาะสำหรับคนที่ขาแข้งค่อนข้างดีนะต้องแข็งแรงพอสมควรนะจะนั่งนะไขว้กันแบบนี้เท้าสองข้างนะ จะค่อนข้างยากพอสมควรนะ ทีนี้มือสองข้างนะ เราจะวางไว้ที่หัวเข่าทั้งสองข้างก่อน และปรับท่านั่งนะให้เสมอกับพื้นให้เรียบร้อย จากนั้นเรานะจะยืดตัวขึ้น สูดลมหายใจลึกๆ ยาวๆ ช้าๆ นะ หลับตาลงเบาๆ นะ กำหนดไปด้วยว่าหลับตาหนอ นะ จากนั้นเราจะยกมือสองข้างขึ้นมาวางที่หน้าตักนะ ตรงกลางตัวนะ กำหนดนะ ยกขึ้นนะ ยกหนอ หงายหนอ มาหนอ วางหนอ ข้างขวาเนาะ ยกหนอ หงายหนอ มาหนอ วางหนอ จะอยู่ในท่าลักษณะนี้นะ เวลานั่งคอตรงไหล่ตรงนะ ยืดตัวให้ตรงนะ จะเป็นลักษณะนี้ เราจะนั่งอยู่ลักษณะนี้ แล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มกำหนดดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า หายใจเข้าท้องพองก็กำหนดว่าพองหนอ หายใจออกท้องยุบก็กำหนดว่ายุบหนอ นะ เวลาดูลักษณะ นี่เป็นท้อง ดูลักษณะท้อง บริเวณกำหนด <coughs> ลมหายใจเข้าออกจะดูบริเวณเหนือสะดือนะ บริเวณท้องน้อย เหนือสะดือไปประมาณ 2 นิ้วนะ วิธีดูท้องนะ หายใจเข้าท้องพองกำหนดว่าพองหนอ หายใจออกท้องยุบกำหนดว่ายุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ นะ เบื้องต้นเราจะกำหนดเพียงเท่านี้กันไปก่อนนะ เป็นการฝึกระยะเบื้องต้นก่อนนะ ก็กำหนดไปจนกว่าจะครบกำหนดเวลาตามที่เราตั้งใจไว้นะ หลังจากเราคลายจากสมาธินะ เราก็จะแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลตามลำดับต่อไปนะ หวังว่าการสาธิตในครั้งนี้จะมีประโยชน์กับท่านที่สนใจบ้างไม่มากก็น้อย ขอเจริญสุขสวัสดี